สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ได้เลิกนะคะ มาดูสูบใหม่ของพ่อนะคะ คุณน่ะ พาน้องน้ำโชคนางมานะคะอู้กระทำบาปรถนางค่ะโพดเนาะแม่เนาะ
ใช่ทุกอย่าง
ดู ใช่ทุกอย่างดูมาดูว่าจอดตะแคงยังไงดูเด้อ
เมื่อวาน
<laughs> แม่จัดการพ่อให้ด้วยว่ะ ทุกคนดูอะ ทำบาปลูกนางเธอ โอ้ ไอ้พารวยกับพาเข่าป่ามัน นะแม่เนาะ ไอ้พารวยกับพาเขาป่ามันแบกถังน้ำมันน้ำโชคอีกกับพามาทำอะไรดอกนี่แต่ก็เข้าใจอยู่ว่ารถใช้งานพูดไปงั้นเลย อันนี้มาสูบน้ำนะคะ จะไปใส่เขานู่นนะคะ นู่นอันที่เขียวอันที่สองของนางนู่นไอ้30 ไร่นู่นเพราะว่าน้ำมันไม่ถึงนะคะก็เลยต้องมาสูบน้ำซะเอา
ถึงแต่มันช้า
มันถึงอยู่แต่ช้านะคะไม่ทันใจก็เลยจัดการแบบนี้เอง
ก็ปล่อยน้ำมาแต่ว่ามันช้าก็เลยว่าจะสูบสายไปมันจะได้เร็ว